สวัสดีค่ะ มาพบกับมิ้วสูงเนินรวมรถ วันนี้มิ้วจะมาแนะนำรถมือสองทางเพจสูงเนินรวมรถ ที่มีราคาผ่อนต่อเดือนไม่เกิน ห้าพัน บาท จะมีรุ่นอะไรนั้นตามมิ้วไปดูเลยค่ะ คันแรกที่มิ้วจะแนะนำเป็น Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส Limited ปี สองพันสิบสาม สีเหลืองคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตร มิ้วเปิดราคาให้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดจ้านิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบสอง สีดำ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเจ็ดพัน กิโลเมตร มิ้วเปิดราคาให้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดตกอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดค่ะ Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบห้า สีเหลือง เป็นเกียร์ออโต้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร มิ้วเปิดราคาให้เพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดค่ะ
Wow.
นิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง เอส ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลเมตร มิ้วเปิดราคาให้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดจะตกอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดค่ะเป็นยังไงกันบ้างกับรถที่มิ้วนำมาแนะนำให้พี่ๆดูในวันนี้ ทุกคันที่มิ้วนำมาใช้เงินดาวเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ฟรีค่าจัด ค่าโอน ประกัน ภาษี พรบ พร้อมเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน และที่สำคัญรถที่ร้านไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีรถผี หากพี่ๆชอบคอนเทนต์นี้ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางเพจสูงเนินรวมรถ หรือพี่ๆอยากให้มิ้วมาแนะนำรถมือสอง ราคาผ่อนไม่เกินกี่บาทต่อเดือน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้มิ้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ